นโยบายเราก็คงจะยังยืนนโยบายที่เราได้หาเสียงมานะคะหนึ่งก็คือเรื่องการสร้างการเมืองสุจริตแล้วก็สู้เพื่อคนตัวเล็กเพราะวันนี้เนี่ยทุกอย่างเละเทะมันมาจากการทุจริตหมดมีแต่การโกงกินในทุกหย่อมย่าเลยตั้งแต่ระดับล่างจนถึงระดับสูงสุด2ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องต้องแก้ก่อนนโยบายไทยสร้างไทยเนี่ยถ้าเป็นเรานะงบ 157,000 ล้านที่ตัดไม่ยอมแจกเงิน 10,000 บาทให้กับประชาชนเนี่ยแล้วอ้างว่ามากระตุ้นเศรษฐกิจแต่เอาไปทำอะไรทำแบบเดิมๆสร้างถนน
ค่ะ รับเหมาก่อสร้าง ค่ะ
ก่อสร้างต่างๆอบรมต่างๆซึ่งมันเป็นงบเงินทอนด่วนหรือเปล่าจับไม่ได้ไงแต่มันได้เป็นงบเงินทอนด่วนสำหรับใครหรือเปล่าเราตั้งถามไว้
ค่ะ ได้อะ ค่ะ กินไม่ได้ด้วย ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นฉันนะคะนามไทยสร้างไทยเนี่ยเราจะนโยบายไทยสร้างไทยใส่ลงไปเลยคือ 1 50,000 ล้านมาตั้งกองทุนเครดิตประชาชนแก้หนี้ให้คนยากจนเนี่ยที่ต้องกู้นอกระบบ
อา
20%ต่อเดือนกู้ 50,000 ต้องเสียดอกเบี้ย 10,000 แต่กองทุนเครดิตประชาชนเหลือ1% ต่อเดือนเนี่ยกู้ 50,000 เสีย500 บาทตั้งตัวได้ไหม
โอ้โฮ Subsidize ดอกเบี้ยไปเลย
ตั้งตัวได้ไหมแล้วเงินไม่เสียเปล่าเงินกลับคืนมารัฐไม่ได้เสียเปรียบเงินได้กลับคืนมาดอกเบี้ยเนี่ยต้นทุนดอกเบี้ยของรัฐเนี่ยแค่
ค่ะ ค่ะ แบงก์
4% แต่รัฐเก็บกับประชาชนเดือนละ1ร้อยละ
ค่ะ 20 กว่า 5%
1 ก็คือ 12% ได้ส่วนต่างที่จะมาบริหารจัดการเนี่ย
ค่ะ
8% นะอันนี้มีแต่วินกับวินนะ2อีก100,000
อืม ค่ะ
ล้านตั้งกองทุนเพื่อฟื้นฟู SME
ค่ะ
นะซึ่งเวลาไม่พอที่จะลงรายละเอียดว่ามันต้องทำหลายด้านคือ
ค่ะ
1 แก้หนี้เติมเงินนะคะและให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสสร้างอาชีพนะคะเหลืออีก 7,000 ล้านไปทำเรื่อง Reskill Upskill ให้ตั้งแต่เด็กนักเรียนคนทำงานเด็กจบใหม่ไปถึงผู้สูงอายุได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ เหมือนสิงคโปร์เลย
เหมือนสิงคโปร์เนี่ยเขามีประชากรที่เก่งเขายัง
ค่ะ
Reskill Upskill ทุกปีให้งบทุกปีเพราะอะไรเพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนและเทคโนโลยีคืออะไรคือโอกาสในการทำมาหากินของคนในต้นทุนที่ถูก
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะดังนั้นเนี่ย 7,000 ล้านจะช่วยคนได้ 350,000 คน
โอ้โฮ
ส่วน 100,000 ล้านเรื่องของ SME เนี่ยช่วยคนได้ไม่ต่ำกว่ารวมแรงงานด้วยนะมี SME 3 ล้านรายแต่แรงงานใน SME มีเกือบ30 ล้านคนอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำไม่ใช่เอาไปละเลงกับงบ
นะคะ รับเหมาก่อสร้าง <chuckles>
เงินทอนด่วนนะคะ
ค่ะ